ผมเชื่อแน่ครับว่าทุกท่านนะครับคงไม่อยากให้ศีรษะของเรานะครับผมบางผมร่วงแล้วก็ศีรษะล้านใช่ไหมนะครับ การที่เกิดอาการเหล่านั้นนะครับก็อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ครับอันนี้เราก็ต้องไปหาคุณหมอเพื่อการรักษานะครับแต่รู้ไหมครับว่าการที่เราผมบางผมร่วงอ่ะบางทีไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์นะครับแต่เกิดจากการที่เราอ่ะทำร้ายเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าเราไม่ได้เป็นคนทำร้ายผมของเรานะครับเรามาเช็คขั้นตอนในการสระผมที่ถูกวิธีกันครับก่อนสระผมนะครับเราควรหวีผมให้ไม่ติดกันก่อนนะครับเพื่อว่าเวลาที่เราสระผมอยู่นะครับนิ้วเราจะได้ไม่เกาะผมออกมาครับทำให้เกิดผมหลุดร่วงครับหากคุณเป็นคนชอบใช้น้ำอุ่นสระผมนะครับต้องไม่ทำนะครับเพราะว่ายิ่งใช้น้ำอุ่นสระผมนะครับก็จะทำให้ผมยิ่งเสียและยิ่งแห้งและขาดง่ายครับไม่ยกแชมพูนะครับบางคนนะครับซื้อแชมพูมาจากต่างประเทศครับราคาขวดละเป็นพันครับผมเสียดายงกมากเลยครับใส่แชมพูโดยไม่ดูปริมาณนะครับว่าผมของเรามีอย่างเยอะครับใส่นิดเดียวครับผมแน่นอนนะครับมันย่อมไม่ชอบอยู่แล้วครับเพราะเขาต้องการกำลังที่มากพอครับเกาศีรษะแรงๆถ้าใครชอบทำนะครับหลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะยิ่งเกายิ่งหลุดอย่าหวีผมขนาดเปียกนะครับยิ่งหวีขนาดเปียกผมยิ่งร่วงเยอะทำแค่นี้ผมก็ไม่ร่วงแล้วนะ